ใครที่สายผิวขาวกระจ่างใสอยากฟื้นฟูผิวหมองคล้ำไวๆเนี่ยรับรองว่าทุกคนต้องรู้จักโลชั่นไวท์เทนนิ่งเภสัชแน่นอนเพราะความที่เขาถูกแล้วก็ดีใช้แล้วขาวจริงนะคะเป็นโลชั่นในตำนานที่ใครๆก็ต้องเคยใช้เลยมาวันนี้เขาออกเซรั่มไวท์เทนนิ่งสำหรับผิวหน้ามาแล้วเชื่อว่าหลายคนกำลังรอคอยนะคะแพรได้ลองใช้แล้วเลยหยิบมารีวิวเลยตัวนี้เลยค่ะเภสัช Advanced Whitening Serum เป็นสูตรลับเฉพาะของเภสัชแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องใช้แล้วผิวขาวซึ่งทุกคนก็คงพิสูจน์มาแล้วเนาะจากโลชั่นตัวดังของเภสัชเขาตัวนี้อัดแน่นมาด้วยวิตามินซีเต็มๆนั่นก็คือสารสกัด Red Orange แล้วก็ alpha arbutin ที่เขาใส่มาให้แบบจัดเต็มช่วยให้ผิวขาวขึ้นไวในซองเดียวเนี่ยคือมีสารไวท์เทนนิ่งเนี่ยใส่มาให้ถึง3ตัวแล้วก็ไม่ใช่ได้แค่ความขาวด้วยนะคะเขาเนี่ยถือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดีเลยช่วยชะลอการเสื่อมโทรมของผิวแล้วก็มีมอยเจอไรเซอร์เนี่ยคือใส่มาให้ด้วยดังนั้นนะคะตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาทาครีมหรือว่าอยากใช้เซรั่มตัวเดียวจบออกจากบ้านหรือว่านอนได้เลยเนื้อเซรั่มแบบมีความบางเบาทาง่ายแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยค่ะแพรเนี่ยจะใช้ทาทั่วหน้าแล้วก็ทาคอลงมาด้วยเลยนะใช้คู่กับกันแดดให้เป็นประจำนะทุกคนห้ามลืมกันแดดเด็ดขาดหน้าเนี่ยจะดูผ่องขาวใสไวขึ้นมากๆหลังใช้หมดไป1ซองนะแพรต้องซื้อมาตุนเพิ่มไว้เลยเพราะรู้สึกว่าตื่นมาเนี่ยหน้ามัน bright แล้วก็ผิวดูมีความผ่องขึ้นนะคะแล้วรอยสิวเนี่ยมันก็จางลงไวด้วยนะซึ่งแพรเนี่ยใช้ตัวเนี้ยคู่กับเจลลดรอยสิวไปเลยนะคะซองนี้คือหมดไปแล้วเรียบร้อยคือแพรชอบมากเลยนะที่เขาอะทำมาแบบซองแบบเนี้ยแล้วมันราคาแค่25 บาทใช้สะดวกแล้วก็คือราคาถูกมากๆแล้วซองนึงเนี่ยเขาให้มาตั้ง 20 ml นะทุกคนนี่กว่าจะใช้หมดนี่คือใช้ได้หลายครั้งเลยนะเนี่ยซองมันใหญ่อยู่เด้อไม่ได้เล็กๆ2ถุง50 บาทไม่ต้องคิดเยอะเลยนะคะมาตุนไว้ที่บ้านนะใช้ต่อเนื่องเนี่ยผิวมันก็จะดูยิ่งขาวยิ่งใสแล้วก็ดู bright ขึ้นการันตีความขาวจากแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความขาวเลยค่ะถ้าใครที่ใช้เป็นโลชั่นไวท์เทนนิ่งของเภสัชแล้วชอบนะคะแพรแนะนำเลยว่าจะต้องซื้อตัวนี้มาลองเลยนะทุกคนคือห้ามพลาดเลยนะคะทั้งช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสฟื้นฟูผิวหมองคล้ำลดรอยสิวแล้วเขาก็มีสารกันแดดที่ช่วยปกป้องผิวจากรังสี UVB ด้วยนะคะแต่แพรเนี่ยแนะนำว่าตัวนี้มันไม่ได้กันได้ 100% นะแดดอะเราต้องทากันแดดเพิ่มนะคะหาซื้อได้ที่ร้านค้าทั่วไปร้านเครื่องสำอางแล้วก็ร้านบิวตี้แต่ว่าช่วงนี้ก็แนะนำว่าซื้อเป็นออนไลน์อะสะดวกที่สุดเลยค่ะมีร้านขายเยอะมากๆใครลองใช้แล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้แพรขอลาไปก่อนค่ะ